เหตุที่มีคำกล่าวว่าลูกผู้ชายต้องบวช เพราะการบวชเป็นการตอบแทนพระคุณของมารดาบิดาอย่างสูงสุด เป็นการทำความหวังสุดท้ายของมารดาบิดาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ นอกเหนือจากความหวังที่ต้องการให้ลูกเป็นคนดี มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่การงาน การเกิดเป็นลูกผู้ชายภายใต้ร่มพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นความโชคดีของชีวิต เป็นความโชคดีที่ลูกผู้ชายอีกหลายพันล้านคนไม่มีโอกาสได้สัมผัส ยิ่งถ้าได้บวชเรียนในพระพุทธศาสนา ดำเนินชีวิตอย่างพุทธบุตรผู้แสวงหาความสงบ แม้ชั่วระยะเวลาหนึ่งของชีวิต มากบ้างน้อยบ้างตามโอกาส ยิ่งเป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตที่งดงาม ควรแก่การจดจำยากที่จะลืมได้ ตราบใดที่ยังมีคนบวชในพระพุทธศาสนา 7 วันบ้าง 15 วันบ้าง 1 เดือนบ้าง ติดต่อกันไม่ขาดสาย ตราบนั้นพระพุทธศาสนาก็จะไม่มีวันเสื่อมคลาย สีแห่งผ้ากาสาวพัสตร์จะยังเหลืองอร่ามอยู่ในโลกตลอดไป ผู้ที่ผ่านการบวชมาแล้ว ย่อมมีหลักในการดำเนินชีวิต สามารถที่จะประคับประคองตนให้อยู่ในกรอบแห่งชีวิตที่ดีงามได้ เป็นลูกก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นสามีก็เป็นสามีที่ดีของภรรยา เป็นพลเมืองก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เป็นหลักในการเผยแผ่ธรรมะ เป็นกำลังใจในการสืบทอดพระศาสนา และเป็นปราการที่แข็งแกร่ง ที่จะปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา เขาจะเป็นคนที่มีความอดทน กล้าแกร่ง และเข้มแข็ง แม้ในยามเผชิญช่วงเวลาแห่งความยากลำบากของชีวิต การบวชในพระพุทธศาสนาเป็นการเจริญรอยตามแบบอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์แม้ทรงเป็นโอรสกษัตริย์ แต่กลับเสียสละทุกอย่างออกผนวด เพื่อแสวงหาหนทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากความทุกข์ ในที่สุดก็ได้ตรัสรู้ตามที่ทรงประสงค์ พระองค์อาศัย พระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ ออกเทศนาสั่งสอนผู้คนให้ได้รู้ความเป็นจริงของชีวิต และวิธีการแก้ไขปัญหาของชีวิต มีผู้ศรัทธาเลื่อมใสขอบวชตามพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก แม้ผู้ที่บวชในปัจจุบันก็ได้ชื่อว่าบวชตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน ในทางพระพุทธศาสนาแสดงเรื่องของการบวชเอาไว้ว่า เป็นสิ่งที่ทำให้สำเร็จประโยชน์ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการประพฤติด้วยกายวาจาใจโดยตรง